ครับ สวัสดีวัน ที่ 20 พฤศจิกายน 2568 Glock 19 CO2 Classic Gun เข้าแล้วนะครับ ผมหมดไป 3 ปีนะครับ กว่าจะได้โควต้านำเข้าล่าสุดวันนี้มาแล้วนะครับ ก็ขออนุญาต rerun คลิปเก่าเอามาตัดให้เพื่อนๆดูหลายคนที่แบบว่า อยากเห็นว่าผมรีวิวใหม่อะไรเงี้ย คือขอโทษด้วยครับ ตอนนี้คือน้ำมันท่วมนะครับ น้ำท่วมบ้านผมมันล้อม น้ำมันล้อมบ้านแล้วมันไม่มีที่จะรีวิวเลยครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยครับ ก็ ขออนุญาตใช้ footage เก่าๆมาตัดให้ดูประสิทธิภาพของการทำงานของปืนตัวนี้แล้วกันนะครับผมปลายปี 2025 แต่สินค้าเนี่ยเข้ามาแล้ว ก็อีก 40 กว่าวันเนาะวันปีใหม่แล้วก็ตีซะว่ามันเป็นของ 2026 เลยแล้วกัน <laughs> ประมาณนั้นก็เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับผม Glock 19 Classic Gun นะครับปลายปี 2025 ตีเป็นว่าของล็อต 2026 เลยกัน เพราะเราต้องขายข้ามไปนู่น 2026 นู่น ปืนนะครับ marking ร่องลึกสวยๆ คมๆ แบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหม ไม่ได้เลเซอร์นะเพื่อนๆนี่ยิงเข้าไปในเนื้อเลยนะครับผมก็สวยๆ งามๆ แบบนี้ ปืนตัวนี้ครับไม่ได้สร้างมาเพื่อ option สมจริง สไลด์เป็นยังไง recoil บึ๊บบับยังไงยิงแล้ว reflect อย่างบลาเราไม่ต้องสนใจครับ 19 CO2 Classic Gun จำไว้ว่าเราสร้างมันมาเพื่อแรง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 แล้วก็แรงนะครับน้องบ้าวนะแรงอย่างเดียวนะครับน้องบ้าวเอาแรงอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นไม่ได้สนใจสไลด์ดึงไม่ได้นะครับ safe ไม่มีนะครับเอ้ย safe มี safe มีเฮ้ย safe ไม่มีว่ะนึกว่าให้ safe มาโห2025 ยังไม่ให้ safe เลย safe ไม่มีมีแต่ safety หน้าไกนะครับ ไม่เหนียวไม่ตั้งใจเหนียวไม่ลั่นนะครับ ไกปืนระบบ double action นะครับผมแล้วก็ตัวของ ปืนนะครับ อย่างที่บอกว่า ไม่สามารถที่จะ ดึงสไลด์แล้วก็มี recoil เหมือนบีบีกันทั่วไปเพราะปืนเขาทำมาแรงอย่างเดียวนะครับ ดึงไม่ได้นะครับ ดึงไม่ได้สไลด์ดึงไม่ได้เพราะแรงอย่างเดียวนะครับ magazine อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> magazine นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย เวลาใส่ลูกก็ใส่จากด้านบนนะครับ ใส่ได้ประมาณ 15 นัดประมาณนั้น ส่วนแก๊สนะครับ ก็ใส่จากด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ แก๊สก็ CO2 สำหรับบีบีกันนะครับ ไม่ใช่แก๊สทำวิปครีมนะ แก๊สบีบีกันเท่านั้นนะครับ วางลงไปอย่างนี้ ข้างล่างเนี่ยตัวของฝาปิดเนี่ยมันจะมีหกเหลี่ยมอยู่ ก็เอาหกเหลี่ยมเนี่ยเอามาหมุนตรงนี้ครับนี่เอามาหมุนตรงตูดมันนะครับ หมุนให้มันแน่นๆครับ หมุนจนมันดังฝึกจนเข็มนะครับ เข็มแก๊สเนี่ยมันแทงหัว CO2 จนแก๊สจ่ายเข้าไปในปืน แล้วก็ปิดฝาแบบนี้นะครับ ปิดฝาแบบนี้ก็เอาลูกใส่ครับ แล้วก็ใส่แม็กเข้าไปปุ๊บ ก็ยิงเลยนะครับ คุณจะไปยิงอะไรอ่ะ กระทะหมูกระทะก็ยิงทะลุมาแล้วอ่ะปืนตัวเนี้ยเอาอะไรอ่ะ ลูกครับลูกแก้วคุณใส่ได้นะครับผมลูกเหล็กเช่นกันคุณก็ใส่ได้เซรามิกคุณก็ใส่ได้ CO2 นะครับ1หลอดที่ใส่เข้าไปในปืนยิงได้ 7-10 แม็ก แม็กละ 10 กว่านัดถ้าโดยเฉลี่ยนะก็ประมาณ70 ถึง60 ถึง 70 นัดแต่ความแรงของปืนจะค่อยๆ drop ลงไปตามแก๊สที่เหลืออยู่ในหลอด CO2 ประมาณนั้นนะครับยิ่งยิงมากแรงดันมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงมันก็ทำให้แรงดันมัน drop แต่รับประกันว่า 1-3 แม็กแรกปืนยังแรงแล้วก็เสถียรเท่าเดิมนะครับผมวิ่งที่ 700 ถ้าเป็นลูกเบาๆนะวิ่งที่ 750 fps ที่ผมวัดแต่ถ้าเป็น ใช้ลูกเหล็กยิงอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ 550 fps หรือว่าลูกแก้วก็เกือบ 600 นะครับผมประมาณนั้นถ้าแบบ 0.20 นี่วิ่ง 750 fps เลยเด้อแรงมากนะครับผมโอเคถ้าชอบถูกใจ add ไลน์มาแอดที่ @hcbbgun ครับผมรู้ไม้รู้มือกันอยู่นะครับร้าน HUDCHEW ก็ ID ไลน์เดียวนะครับเพื่อนต้องเป็นแสนคนเท่านั้นนะครับผมอ้าวข้างบ้านกูเปิดเพลงเสียงดังอีกแล้ว <laughs> ตอนไม่ถ่ายคลิปไม่เปิดนะพอถ่ายคลิปปุ๊บเปิดเลยนะครับสงสัยอยากเปิดประชันแข่งกับเสียงผมโอเคประมาณนั้นแล้วกันนะครับสินค้า มีจำนวนจำกัดนะเพื่อนๆ3 ปีแล้วเพิ่งได้นำเข้าก็ถือว่าเป็นปืนที่นำเข้าค่อนข้างยากวันนี้เข้าแล้วก็อยากให้จัดให้จองกันนะครับใครที่อยากจะฝันอยากจะได้บีบีกันแรงๆนะครับผมอย่างอื่นไม่สนใจขอแรงๆอ่ะมีป่ะเอาวันนี้มีแล้วทักมาครับก็รีวิวเพื่อนๆรับชมได้เลยโอเคขอบคุณครับผม
แบบนี้นะครับ เป็นไง บุ๋มเข้าไปมัน
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't.
ขออนุญาตยิง3นัดกล้องเข้ามาดู นะครับ เพื่อนๆ ทะลุครับ ฝังเข้าไปนะเพื่อนๆ ไม่กระเด็นหรือว่ากระเด็นอันนี้ไม่รู้นะครับ กระเด็นไหมกล้องฝังนะผมว่าฝังเข้าไปครับ แต่ว่าเรามีภาพสโลว์ให้ท่านดูแต่ว่าเดี๋ยวมันจะยิงไม่โดนนะครับ ขออนุญาตยิง3นัดกล้องเข้ามาดูว่า ใส่ระยะประชิดให้เพื่อนดูเลยนะครับ ชัดไหมว่าลูกทะลุเลยครับฝังเข้าไปในตัวของ เนื้อมะพร้าวนะครับยิงแบบจะจ่อให้ดูนะครับในเฟรมเห็นใช่ไหมครับ ดู นี่เพื่อนๆเนื้อแตกนะครับเนื้อมะพร้าวแบบเจาะเข้าไปครับเพื่อนๆ นี่ครับเจาะเข้าไปนะเดี๋ยวผมลองวิ่งไปแบบว่าไกลๆให้เพื่อนๆดูนะครับว่ายิงเข้าจริงไหมนะครับ เพื่อนๆกล้องดูครับ กล้องถอยหลังมาหน่อยนะ โอเคระยะนี้เพื่อนๆ ประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ ระยะ10 กว่าเมตรเพื่อนๆเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า10 กว่าเมตรนี่ครับ เข้านะครับ10 กว่าเมตรนะครับมะพร้าวแบบแก่เปลือกหนาๆด้วยนะครับโอ้โห กระทะหมูกระทะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะทะลุไหมลองดู มาดูกัน โอ้โห เพื่อนๆ กระทะหมูกระทะเพื่อนๆนี่เจาะเข้าไป นี่ดูเจาะเข้าไปเพื่อนๆฉีกเลยนะเนี่ย ฉีกไปเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยแบบว่าทะลุออกมาเลยมันไม่ได้เชิงว่าเนี่ยเพื่อนมันเข้ารูเล็กๆอย่างนี้ป่ะแต่ว่าฉีกทะลุบุออกไปเลยนะ นี่เพื่อนๆนี่ แบบว่าเป็นรอยเลยนะเดี๋ยวผมยิงอัดตรงกลางให้ดูนะครับว่าเป็นไงใกล้ๆระยะใกล้ๆกันแบบนี้นะครับ เป็นไง บุ๋มเข้าไปเพื่อนๆโอ้โหนี่กระทะหมูกระทะสรุปวันนี้อดกินหมูกระทะครับเพื่อนๆ <laughs> ขอบคุณครับ กระติก เก็บความร้อนนะเพื่อนหรือว่าแก้วเก็บความร้อนหรือแก้วเยติที่เพื่อนเรียกนั่นแหละมาดูกันว่าเป็นไงนะวัสดุเขาเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงนะครับ กระป๋องระบายความร้อน เป็นไงไปดูเพื่อนๆ มา เข้ามาดูกันใกล้ๆนะครับโอ้โห อันนี้มันหนาๆเลยนะเพื่อนๆนี่นะครับเจาะเข้าไปทั้งโป้งโป้งโป้งโอ้โห อนุภาพของก๊อก19 CO2 เพื่อนๆนะเจาะเข้าไปแบบ รุนแรงจริงนะครับเพื่อนๆรุนแรงจริงนะครับ อ่ะจานไฮโลเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่จานข้าวที่บ้านนะเพื่อนเป็นจานกระเบื้องทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจานกระเบื้องมันหนานะเพื่อนเดี๋ยวเราลองเทสกันว่ามันทะลุไหม ระยะเกือบ10 เมตรเพื่อนๆจากจานกระเบื้องตรงนั้นนะครับเทส โอ้โห โอ้โห <laughs> นัดเดียวเพื่อนๆ กระจุยนั่นเพื่อนนัดเดียวกระจุยนะครับสำหรับ Glock 19 CO2 นะครับโอ้โห Glock 19 CO2 vs หมวกกันน็อกมก.จากโลตัส นั่นเลย ขออนุญาตทดสอบเริ่มยิง หมด เคลียร์ปืนเคลียร์ ปลอดภัย เช็คดู โอ้โหเพื่อน มันกินเนื้อหมวกกันน็อกประมาณหมวกกันน็อกแม่งแข็งนั้นเพื่อนหมวกกันน็อกนี่แข็งแรงประมาณ 1,900 นะที่ผมซื้อ ดูมันเจาะเข้าไปนะครับ นี่เพื่อนๆนี่คือแบบว่าเจาะเข้าไปในหมวกกันน็อกนั้นเพื่อนนะ นี่ อันนี้คือชิวหน้านั่นเพื่อน เจาะเข้าไปมันเป็นกระจก safety อ่ะ มันเป็นชิล safety อ่ะเพื่อนดูดิมันเจาะเข้าไปประมาณเนี้ยเจาะได้ประมาณนี้นั่นเพื่อนสำหรับหมวกกันน็อก นะครับ
นี่เลย ขออนุญาตทดสอบเริ่มยิง
เป๊ปซี่ ซ่าทุกที่ทุกเวลานะครับ vs Glock 19 CO2 แต่ก็ยิงทะลุอยู่แล้วนะครับรู้กันอยู่แล้วนะครับ อ่ะไปดูกันนะครับผมถอยระยะมาประมาณนี้นะครับเพื่อนอ่ะดู Glock 19 vs เป๊ปซี่นะครับ กระป๋องแรก โอ้โห กระป๋องสองเพื่อนๆ โอ้โหอ่ะลองยิงไอ้ขวดพลาสติกดูว่าทะลุไหม โอ้โหเพื่อนๆ ขออนุญาตหลบก่อนเดี๋ยวเหนียวตัว อ่ะเพื่อนๆมาดู ไอ้ที่ขวดเป๊ปซี่เนี่ยเราไม่แปลกใจหรอกว่ามันยิงแล้วมันทะลุเพราะว่ามันเป็นสังกะสีบางๆแต่ไอ้ขวดเนี้ยที่มันเป็นขวดพลาสติกกับเพื่อนๆมันทะลุ และนี่คืออานุภาพของ Glock 19 CO2 เพื่อนๆเนี่ยเพื่อนโอ้โหกินได้ไหมเนี่ย
19 vs เป๊ปซี่นะครับ กระป๋องแรก โอ้โห กระป๋องสองเพื่อนๆโอ้โหอ่ะเรายิงไอ้ขวดพลาสติกดูว่าทะลุไหม โอ้โหเพื่อนๆขออนุญาตหลบก่อนเดี๋ยวเหนียว
Glock 19 CO2 ระยะเกือบ50 เมตรมาดูว่าผมยิงโดนไหมนะครับ เพื่อนๆยิงอ่ะสูงค่ะ มันไกลไปเพื่อนๆเมื่อกี้ถึงมันยิงถูกแต่ว่า มันก็ไม่เท่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะรัวให้ดูเลยนะครับ มา กล้องเข้ามาครับ Glock 19 CO2 นะครับ อัดโซดาแบบเละๆอย่างนี้นะเพื่อนนะ เละๆเลยบอกว่าพูดง่ายๆว่าเละเป็นขี้นะเพื่อนเละเป็นขี้นะครับผมนี่ โคตรหล่อโคตรเอา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUDCHEW AIRSOFT GUN อยู่ผมช่างนัน Airsoft Gun ครับวันนี้พามารีวิว ปืนบีบีกันครับ ระบบ CO2 ครับ Classic Gun ครับของวินกันนั่นแหละนะเพื่อนๆเป็น Glock 19 นะครับนี่ Glock 19 นะของ Classic Gun นะครับตัวนี้แรงเกือบ700 APS นะเพื่อนๆความเร็วลูกคือแรงที่สุดของปืนสั้นอัดแก๊สณเวลานี้แล้วนะครับที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศเรานะครับผม ก็ข้างใน packaging ของเขาถ้าเราเปิดออกมานะเพื่อนๆนะ ก็จะ เห็นนะครับตัวของปืนนะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับกับคำเตือนที่เขาพยายาม บอกเรามาว่าเฮ้ยมึงอย่าเอาปืนไปขว้างเล่นนะนี่อย่าถ้ามึงจะยิงนะครับใส่แว่นด้วยนะครับอ่านคู่มือนะครับห้ามหันปากกระบอกปืนใส่ไปในดวงตาของเรานะครับนี่แล้วก็เชื่อฟังผู้ใหญ่นะ ก็นะครับ ในตัวของปืนนะครับก็จะบอกวิธีการเล่นรายละเอียดต่างๆมาแล้วนั่นเองนะครับก็ ตัวของปืนเดี๋ยวเราไปดูตัวปืนเลยดีกว่านะตัวปืนก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ Glock 19 แต่เพื่อนๆก็คงจะเห็นตอนที่ผมรีวิวแล้วล่ะนะตอนที่ผมใช้ test จริงนี่ก็คือตัวปืนของเขานั่นเองนะครับเพื่อนๆ Glock 19 ไม่สามารถที่จะ สไลด์ได้นะครับนี่ผมไม่สามารถดึงสไลด์ได้นะครับผมดึงไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าปืนตัวนี้เพื่อนๆเขาทำมาเพื่อ ให้มันแรงอย่างเดียวตัดระบบ recoil blowback ออกนั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้แก๊สเนี่ยส่งกำลังไหลจากแม็กนะครับไหลออกไปพุ่งออกไปข้างหน้าอย่างเดียวทำให้ปืนมันแรงไม่ต้องแบ่งแก๊สออกไป2ทางก็คือทางข้างหน้าแล้วก็ทางข้างหลังแบบบีบีกันทั่วไป magazine นะครับให้เพื่อนๆดูนะ magazine ของเขาเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นเล็กๆแบบนี้เวลาเราเติมลูกเนี่ยก็ดึงตรงนี้ดึงข้างๆออกมาชึบ นี่แล้วก็เอาไปแปะไว้ตรงนี้แล้วก็ลูกกรอกตรงนี้นะครับพอกรอกเสร็จเอามือปิดตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ผลักออกไปแล้วก็ดันออกไปแค่นี้เองนะครับมาดูของปืนนะครับตัวปืน นะครับระบบต่างๆก็คือ Glock 19 ขนาดเท่า Glock 19 นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หลังไม่ได้แต้มสีมาแต้มแต่ข้างหน้ามานะครับตรงนี้นะครับ marking เป็นแบบยิงเลเซอร์ยังไม่ใช่ marking ร่องลึกนะเพื่อนๆตัวฝาหลังนะครับฝาหลังที่เราเติมแก๊สนะครับแก๊สที่เขาใช้ก็จะเป็น CO2 แบบนี้นั่นเองนะครับ นี่นะตัวฝาหลังนะครับเป็นแบบนี้ วิธีการเล่นนะครับก็เปิดตัวของ หกเหลี่ยมที่อยู่ข้างหลังออกมานะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปตรงตูดมันแบบนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็หมุนออกก่อนนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อที่จะ ดันให้มันแน่นถ้าหมุนย้อนเข็มนาฬิกาก็เพื่อไขออกนั่นเองไขเข้าตามเข็มไขออกย้อนเข็มนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ CO2 ลงไปแบบนี้ นะครับนี่แบบนี้แล้วเราก็ ขั้นตอนนี้ต้องหมุนเร็วๆนะครับหมุนเร็วๆเพื่อที่จะ อัด CO2 นะครับนี่หมุนแบบนี้พอเราใส่แก๊สเข้าไปบิดแบบเต็มที่นี่ครับแค่นี้ก็อยู่แล้วแล้วก็บิดแบบแรงๆหน่อยนะครับเพื่อให้แก๊สเขาอยู่พอแก๊สอยู่แล้วเนี่ยนะเพื่อน ก็แค่ใส่เข้าไปอย่างนี้ปึ๊บนะครับทีนี้ปืนพร้อมยิงแล้วเดี๋ยวผม ยิงให้ดูนะครับ โอ้โห เพื่อนๆดูแรงแก๊สที่ออกไปนะครับจากปากกระบอก โอ้โหมันจะไม่แรงได้ไงเพื่อนๆนะครับลูกกระสุนของเขานะครับที่เขาสามารถจะใช้ได้นะครับก็จะมี แบบนี้ลูกเหล็กนะครับ ลูกแก้วนะครับแล้วก็ลูกเซรามิกนั่นเองนะครับก็แล้วแต่นะเพื่อนๆจะใช้ลูกแบบไหนก็แล้วแต่เรานะครับจะยิงในบ้านก็ยิงเล่นก็ใช้ลูกเซรามิกนะครับยิงข้างนอกในพื้นที่ที่มันปลอดภัยก็ยิงลูกแก้วหรือว่าลูกเหล็กก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะก็มีประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวGlock 19นะครับ Glock 19ของวินกันหรือว่า Classic Gun นั่นเองนะครับตัวของ Glock 19ก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับตัวนี้มันไม่ได้มี อะไรมากมายนะเพื่อนๆก็แค่ใส่แก๊ส แล้วก็ใส่ลูกแล้วก็ยิงนั่นเองนะครับง่ายๆก็คงไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะเพื่อนๆไม่ต้องพูดน้ำลายเยอะแยะก็คือสั้นๆแบบง่ายๆก็คือ เน้นแรงอย่างเดียวนั่นเองนะครับก็ มันเป็นปืนที่แรงผมก็ต้องจำกัดอายุของผู้ที่จะซื้อนะครับก็ขออายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับที่จะสามารถครอบครองสินค้าตัวนี้ได้เพราะว่ามันแรงจริงๆนะครับไม่แนะนำให้เด็กหรือว่าน้องๆเล่นเลยนะครับเพราะว่ามันแรงเกินไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะก็ถ้าเพื่อนๆชอบ Glock นะครับ Glock 19 Classic Gun ตัวนี้นะครับร้านเราแถมฟรีชุดพร้อมเล่นนะเพื่อนๆสามารถ add ไลน์มาที่ @205OWLPY หรือโทรมาสอบถามสินค้าครับผมที่ 093-309-2340 วันนี้ผมช่างนัน Airsoft Gun ต้องขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าตัวของ19 Classic Gun นะครับเพื่อนๆโคตรหล่อโคตรล้ำเพื่อนๆดู โอ้โหหล่อจริงล้ำจริงไปเจอกันครับขอบคุณมาก